ไม่อยู่แป๊บเดียว ไปเอามาได้ยังไง ใครให้เอามา ฮะเอาไหน ไม่อยู่แป๊บเดียวพี่โต ใครให้เอามาไปเอาเป็ดมาจากไหน ฮะ เอามาได้ยังไง แม่คะพี่โตคะ ไม่ได้อยู่บ้านแป๊บเดียวพี่โตไปเอาเป็ดมาได้ยังไง โอ้อย่าขอเอาคืนมา เอาคืนของแม่มา แม่คะเป็ดของพี่โตเป็ดของสิงโตโน ไปเอามาจากไหน ดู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 ไม่ยอมมาแล้วเนี่ยสายตาหมาไม่ยอมเนี่ย เนี่ยซ่อนซ่อนเอ้ย เอาอะไรอีกมีอะไรด้วยโอ้โหมีโบมัดผมด้วย ไอ้อ้วน เขาไปซื้ออาหารให้พี่โต เอามาเลยเอามาของพี่โตพี่โต ของพี่โตแม่ค่ะ เอามาได้ไหม นะพี่โต ขอได้ไหมอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันขาดนะ เอาเล่นกลางคืนเดี๋ยวให้เล่นกลางคืนเดี๋ยวให้เล่นตอนกลางคืนได้ไหม ไม่ได้ ว่าแล้วว่าเงียบๆเปิดประตูเข้ามาไม่วิ่งไปรับดู เอามาได้ไหมคะ ของจริงต้องค่ะคุณแม่ค่ะของจริงต้องค่ะของจริงต้องค่ะคุณแม่ค่ะของจริงต้องค่ะไม่ได้เอามา เอาตัวนี้ก็ได้วะ โอ้โห แล้วหมอนไปไหน หมอนด้วย หมอนไปไหน แปลว่าคาบไปไหนแน่ๆเลยมันมีหมอนด้วยตัวหนึ่งโน โอ้โห โนโน โอ้โห เนี่ย โบแม่ โนโนเลยโนโนเลย ไม่ได้เลยถึงว่าหายไปไหน ไม่ต้องมอง เอาไปซื้อของมาให้เธอ ฉันไปซื้อข้าวโพดมาให้เธอเนี่ย รถมาขายข้าวโพดเนี่ย ไม่ได้ คุณแม่คะคุณโตขอไป ไม่ได้ คุณแม่คะ คุณโตใส่ได้ไหมคะ อยากได้อ่ะ เหรอโอ้โหอยากได้อ่ะดูตาสวยมากเลยอ่ะ ไม่ต้องตาม เดี๋ยวใส่ให้ ไม่ต้องตาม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 ไอ้อ้วนมันตามวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันจะเอาให้ได้เจ็บ เป็นไง เป็นไงล่ะทีนี้ แม่คะถึงจะมีโบแล้วถึงจะมีโบแล้วค่ะคุณแม่คะถึงจะมีโบแล้วค่ะ ชับโทรชับโทรศัพท์อ่ะ แค่ทำนั้นนี่ เขาเรียกว่าบล็อกไว้ ไอ้บล็อกสิงโตไว้อะแม่ขอ ไปไหน สิงโตรู้สึกไม่ปลอดภัยหนีจากแม่ก่อน ไปแล้ว ไม่ปลอดภัยหรอกแม่ครับโตรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยโอ้โห มันซนนะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คนนั้นน่ะเหรอแม่สิงโตซนเหรอซนค่ะลูก ไง เป็นไงล่ะเรา ซนมาก เป็นไง เหนื่อยเหรอ ผมอยากต่อสู้กับแม่ครับแม่ยังก็ไม่รู้ว่าแม่ไม่โตเลยอ่ะแม่ยังไม่โตเลยอ่ะแม่ครับ สิงโตไม่ได้ต้องการแบบนี้ครับคุณแม่ครับ สิงโตไม่ได้ต้องการแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวเอาตุ๊กตาให้ไปเล่น โอเคไปโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาไว้กลับอุบลเอาไปเล่นบนรถ ตอนกลับอุบลดีกว่า โอเคไหม โอเคไหมลูกโอเคโอเคครับคุณแม่ครับโอเคครับคุณแม่ครับเอาไว้กัดเนาะอย่าพึ่งเดี๋ยวมันเละเทะหมดเข้าใจไหม เอาไปกัดตอนอยู่อุบลโอเค ครับแม่ครับ เออ จะเล่นแน่ๆแหละของพี่โตแหละของพี่โตเยอะแยะเลยเนี่ยตุ๊กตาเยอะแยะพี่โตกัดเล่น นะครับแม่ครับ เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณลูกค่ะ คุณแม่ครับสิงโตรู้สึกว่าสิงโตไม่ปลอดภัย ทำไม แม่ทำอะไรสิงโตก็ไม่รู้แม่ทำอะไรสิงโตก็ไม่รู้นะแม่ครับโตไปแล้วครับ เป็นที่นอนตัวเองโอเค นอนนะ นอนแล้ว นอนแล้ว ไอ้อ้วนนอนได้แล้ว คุณแม่ครับ แม่ครับ โอเคค่ะคุณแม่ครับโอเคครับคุณแม่ครับ โอเคครับคุณแม่ครับ โอเคไม่โอเคก็ต้องโอเคใช่ไหมครับ ใช่ ไม่โอเคก็ต้องโอเค เข้าใจไหม โอ้ เหนื่อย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 โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โห ดู คันอีกอ่ะโอ้โห ทำได้สวย สีนุ่ม อ๋อ อะไรเนี่ย ทำอะไรทำอะไร ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่เอายังไม่ชัวร์ ยังไม่พอยัง เนี่ย ดูสิสบายเลย ดูสิงโตแท้หนังวัวครับพี่ครับสิงโตแท้หนังวัวครับโอ้โห พักผ่อนตายาแท้หนังวัวสบายใจชอบชอบ ชอบชอบครับพี่ค่ะโอ้เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะครับ เหนื่อยครับแท้เหนื่อยครับแท้เหนื่อยครับดูการสิงโตกันสิงโตการแต่งตัวกันสิงโตยังดูสิ ลูกลิกไปหมดเลยอ้วน แม่ครับ แม่ครับอะไรลูก แม่ครับอะไร สิงโตว่าสิงโตง่วงนอนแล้วครับง่วงก็นอนค่ะลูก เนี่ยก็ สิงโตจะกอดไว้ครับแม่ห้ามมาขโมยนะ ไม่ขโมยหรอกของพี่โตนะไม่ขโมยหรอกค่ะ หนูก็นอนนะลมเป่าตาค่ะเปิดพัดลมให้ ลมเป่าตาแล้วง่วงนอนแล้วเนี่ยง่วงนอนแล้ว เรียกอากาศกำลังเย็นๆไงเปิดแอร์เปิดพัดลมให้แท้เหนื่อยก็นอนแท้เหนื่อยแล้วก็นอนตามภาษาโอ้ดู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 เอ็นดูจังเลย เอ็นดูจังเลย ขอบคุณครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ขอบคุณนะครับ ดูอยู่ แม่อย่าให้ใครขโมย หนังหูวัวของสิงโตนะคะ แม่อย่ามาขโมยนะ อย่ามาขโมยนะ ขโมยไม่ขโมยหรอก แม่นะ ห้ามขโมยของสิงโตนะนอนไปเหอะนาตื่นขึ้นมาก็มานั่งมากินต่อ ได้ครับแม่อย่าขโมยจริงๆนะ แม่อย่าโกหกสิงโตนะแม่ไม่โกหกครับลูก นอนเหอะเนี่ยน้ำลายหยดนอนน้ำลายหยดโอ๊ยอันนี้ก็นั่นไว้กลัว คนเอาไปหรอ แท้เหนื่อยแล้วสิงโตจะนอนหรอครับโอเคไปลาพี่ๆเขาไปก่อน พี่ๆคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างฝากเอ็นดูสิงโตด้วยนะคะ พี่ๆครับสิงโตจะไปนอนก่อนนอนพักผ่อนกลางวันก่อนนะครับ นะก็นอนสิ แม่ก็พอได้แล้ว พอได้แล้วแม่ไม่ต้องถ่ายสิงโตแล้วสิงโตนวลนอนนวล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 นอนมากแล้วแม่ครับ โอเค โอเคนอนนะแม่ไม่กลัวแล้วนะ ไปแล้วนะคะพี่ๆฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสิงโตในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้พี่มีแต่ความสุข เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ก็ไปกินเลยครับ ไม่พอ